เฮ้ยทุกคนผมเจอบั๊กว่ะ ใครก็ได้นะครับ ช่วยดูบั๊กตรงนี้หน่อยนะ ทุกคนเห็นผมถือปืนนี้ใช่ไหม ดูนะ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วดูลูกซองนะ เวลาเล็ง scope What the fuck What the fuck Oh my god โหให้ตายเถอะดูปืน มีลูกซองผสมพันธุ์กับปืนอะไรเนี่ย ไปถอดทิ้งก่อน นี่คือวิธีแก้บั๊กนะฮะ เบื้องต้นนะฮะสำหรับคนที่เป็นบั๊ก ผมมาแนะนำกันคลิปๆประมาณนี้ ก็อาจจะมี ทำไมช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปก็ ยังเป็นไข้อยู่นะฮะอาจจะเป็นน้อยเป็นมากเป็นเยอะก็ยังไงก็ ต้องดูกันหน่อยนะก็หัวแตกมาหนึ่ง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัดให้มันยาวๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าทุกคนคิดถึงมาก ใช่ มั้งคงจะคิดถึงกันแหละ มั้งไว้ก่อนเลย ไม่รู้ ผมยังไออยู่นะ แต่ว่า <coughs> มีไอน้อยนิดนึง <coughs> ร้อยมันหายสนิทเลย ผมคิดว่าผมจะได้มาทำคลิปแบบจริงจังนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใหม่